สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลารุ่น m4 นะครับตัวนี้ราคา สองพัน นะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับรวมส่งนะครับ สองพัน นะครับงานยิงปลานะครับถ้าทำเป็นสองระบบนะครับให้ยิงนกได้ยิงลูกกลมได้นะครับ จะเป็นยิงลูกห้ามิลนะครับยิงลูกกลมห้ามิลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับถ้าทำเป็นสองระบบนะครับ สองพันสองร้อย นะครับถ้ายิงปลาอย่างเดียวอยู่ที่ สองพัน นะครับอุปกรณ์ยิงปลานะครับก็จะได้ไปตามนี้นะครับมีลูกดอกให้หนึ่งชุดหนึ่งลูกแบบนี้นะครับ มีลูกดอกให้หนึ่งลูกท่อปั๊มสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับแล้วก็ยางหนึ่งชุดนะครับ ตัว m4 เนี่ย จะมี roller ให้ไปเลยนะครับในชุด สองพัน นะครับตัวชุดยิงปลานะครับ ถ้าเป็นสองระบบก็จะมีไอตัวเหล็กดันลูกเพิ่มนะครับมีชุดเหล็กดันลูกตัวนี้แล้วก็มีการเจาะฝังแม่เหล็กนะครับตรงตรงนี้นะครับตรงรางนะครับไม่ได้ฝังใส่ปลายนะครับเราจะฝังใส่ตรงรางนะครับเวลายิง งานผมเนี่ยจะยิงได้ประมาณสิบลูกนะครับ ใส่ลูกกลมยิงนกได้สิบลูกทีเดียวนะครับ จะยิงออกไปเป็นลูกปลายเหมือนเหมือนยิงปืนแก๊ปเหมือนยิงปืนลูกซองนะครับจะออกทีเดียวเป็นสิบลูกนะครับเราใส่ใส่ได้เป็นสิบลูกนะครับตัวนี้ สองระบบนะครับ ถ้าระบบเดียวก็จะได้ตามนี้นะครับ เนี่ยชุดยิงปลาจะได้ตรงนี้นะครับราคา สองพัน นะครับ ถ้าสองระบบเราก็จะให้ลูกเหล็ก กลมขนาดห้ามิลไปด้วยนะครับอ่าหนึ่งร้อยลูกนะครับ เพิ่มที่เพิ่มมานะครับ นี่ครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ นี่ครับ ระบบ Easy Lock ก็จะมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับผลักเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับเขาเรียกตัว Easy Lock นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี safe นะครับ safe เวลาล็อกตัวนี้ นะครับเวลาขึ้นไกแล้วมันถึงจะ safe ได้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับตัวไกนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับเราดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับเพราะว่าระบบกลไกเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับ ระบบตัวล็อกกลไกภายในเนี่ยเป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับลูกดอกเนี่ยไม่สามารถกัดกร่อนให้มันสึกหรอได้ง่ายนะครับตัวเขี้ยวล็อกมันนะครับ แล้วก็ ระบบล็อกภายในนะครับผมออกแบบมาให้ระบบล็อกมันแน่นหนานะครับมันจะล็อกเยอะมันจะมีจังหวะลากไกนิดหน่อยนะครับไม่ใช่แตะแล้วลั่นเลยนะครับดูครับ มันจะมีจังหวะลากไกสักประมาณหนึ่งเซนนะครับเนี่ยครับ มันถึงจะลั่นนะครับดูครับ ไม่ใช่แบบแตะนิดเดียวแล้วก็ลั่นออกไปเลยแบบนั้นถ้าใช้นานไปมันเกิดอันตรายได้นะครับแบบนั้น มันอาจจะลั่นเองได้นะครับตัวนี้ก็คือ เราออกแบบมาให้มันล็อกแน่นหนานะครับ ไม่สึกหรอง่ายนะครับ ก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับระบบไกมีปัญหาส่งกลับมาเลยนะครับถอดน็อตออกอย่าไปรื้อกลไกภายในนะครับห้ามรื้อนะครับถอดแค่น็อตสามตัวนะครับแล้วก็ส่งกลับมานะครับ เราดูแลให้ฟรีนะครับถ้าซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับแต่ว่าลูกค้าลูกค้าจะต้อง จัดการเรื่องค่าส่งเองนะครับเรารับประกันให้ เฉพาะเรื่องไกนะครับ ค่าส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกเองนะครับ แล้วก็รางนะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับ ตัวนี้ เป็นรางอย่างดีนะครับ รางหนานะครับอ่าอลูมิเนียม อลูมิเนียมไม่ใช่อลูมิเนียมทั่วไปเกรดทั่วไปนะครับ เป็นอลูมิเนียมเกรดแข็งนะครับ ตัวนี้ อ่าสำหรับอ่าทำรางเลยนะครับทำรางยิงปลานะครับ ไม่อ่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็มีรูรับสาย พี อี นะครับ ตัวนี้ ท่อนะครับ สาย พี อี จะเข้าไปอยู่ในรูนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝังตัวในร่องรางตลอดเลยนะครับอ่า ร่องร่องข้างบนคือร่องลูกดอกนะครับ รูข้างล่างนะครับ คือรูสาย พี อี นะครับ เนี่ยครับ อ่าใส่จะใส่ข้างบนหมดนะครับสองระบบก็ใส่ข้างบนนะครับ อ่าชุดเหล็กด้านลูกก็ใส่รูข้างบนนะครับ ข้างล่างนี่คือรูสาย พี อี เท่านั้นนะครับ ออกแบบมาให้มันเก็บสาย พี อี ในร่องนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็สาย พี อี วางลงไปในรูเลยนะครับ เสียบกระบอกแล้วก็วางลงไปในรู แล้วก็ไล่ลงไปให้มันอยู่ในร่องเลยนะครับ ลูกดอกเราใส่ลูกเวลาใส่ลูกดอกนะครับ ให้ลูกดอกอยู่ข้างบนเชือกนะครับ อย่าให้เชือกขึ้นมาม้วนกับลูกดอกนะครับ ให้เชือกตกลงไปอยู่ในร่องในรูข้างล่างเลยนะครับ เวลาเรายิงมันจะปลอดภัยนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนมาพันกับปีกกับยางนะครับ เพราะว่าสายมันอยู่ข้างใน ส่วนหนึ่งจะมีลูกดอกคุมไว้ประมาณนี้นะครับ เวลาเรายิงนะครับกดยิงปุ๊บลูกดอกมันคุมไม่ให้สายมันเด้งขึ้นมานะครับ สายมันก็จะออกตรงปลายนี่หมดนะครับ ตรงรู สายจะออกตรงรูข้างหน้านี้หมดนะครับ จะพุ่งออกมาตรงรูนี้เลยนะครับ ก็ จะไม่มีโอกาสที่สายมันไปพันกับปีกกับยางแน่นอนนะครับ ผมรับประกันให้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ป้องกันการเกิดอันตรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ย ไอ้ราง เค วัน เนี่ยออกแบบทำมาจนเป็น Gen สองแล้วนะครับ ตัวนี้ Gen แรกจะเป็นอ่าข้างบนโค้งๆนะครับ ก็มีรูรับร่องรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับ ทำมาจนเป็น Gen สองแล้ว ตั้งแต่ใช้งานมายังไม่เคยเจอปัญหาติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ บอกตรงว่าใช้งานดีปลอดภัยแน่นอน แล้วก็มีความแม่นยำแน่นอนนะครับ กล้าการันตีให้เลยนะครับ ว่าใช้งานดีแน่นอนราง เค วัน นะครับ มี เค วัน กับ เค ทู นะครับ เค ทู ก็จะเป็นรางหนานะครับ ตัวนี้เป็น เค วัน นะครับ เค ทู จะหนากว่านี้อีกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เค วัน นะครับ ใครสนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาตามช่องทางนี้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ช่างคิวนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ มีแอดมินคอยรับสายอยู่ตลอดนะครับ ติดต่อสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับ ต้องการรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับ โทรมาสั่งได้เลยนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูคลิปก่อน เข้าไปไล่ดูในช่องก่อนนะครับ ปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ลองเข้าไปเลื่อนดูก่อนนะครับต้องการรุ่นไหนรูปทรงยังไงนะครับแต่ละรุ่นแต่ละราคารูปทรงก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละราคาแต่ละรุ่นเนี่ยรูปทรงจะไม่เหมือนกันแล้วก็ไม้ก็ไม่เหมือนกันนะครับก็เข้าไปดูก่อนว่าชอบรูปทรงแบบไหนชอบไม้อะไรไม้ประดู่ไม้กระถินเทพานะครับไม้ขี้เหล็กก็มีนะครับ ก็ต้องลองเข้าไปเลือกดูก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้มือสอดเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายรุ่นอีก นี่เขาเรียกมือสอดเหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่นเป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ใครอยากได้รุ่นนี้ก็สั่งเป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็ก็จะมีมือสอด ไม้ประดู่มือสอดกระถินเทพามือสอดขี้เหล็กมือสอด มือสอด ธรรมดานะครับก็มีมือสอดรุ่นมือสอดก็อีกเป็นอีกรูปทรงอีกแบบนึงนะครับ แล้วก็เป็นมือสอดราง เค ทู ก็มีนะครับมันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคาอย่างที่บอกนะครับ ต้องลองเข้าไปดูก่อนนะครับไปเลื่อนดูก่อนนะครับปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ค่อยโทรมาสั่งซื้อนะครับจะได้เห็นภาพนะครับถ้าโทรมาถามราคาเลย ก็เราแจ้งราคาไปก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่า ราคาไหนมันเป็นรูปทรงยังไงนะครับเราก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับเราต้องเข้าไปเลื่อนดูก่อนนะครับไปดูคลิปวิดีโอในช่องนะครับจะมีรายละเอียดบอกอย่างนี้นะครับให้ดู รูปทรงนะครับดูราคานะครับ ดูรางดูไกลนะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ งานยิงปลา สองพัน นะครับสองระบบ สองพันสองร้อย นะครับตัวนี้ ถ้ายิงนกได้ด้วยสองระบบจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับถ้ายิงปลาอย่างเดียวอยู่ที่ สองพัน นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับในชุดนี้ก็ให้ roller ไปด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ งานยิงปลาก็ให้ roller นะครับตัวนี้นะครับ ปกติรุ่นอื่นก็จะไม่ได้ roller นะครับ ในรุ่น เอ็ม โฟร์ นี้จะให้ roller ไปด้วยเลยนะครับ สวยๆนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับก็คืองานตอนนี้งานทำไม่ทันนะครับ นี่ครับ งานทำไม่ทันนะครับที่เห็นหายไปไม่ค่อยได้ลงคลิปก็คือ งานทำไม่ทันก็เลยไม่ลงคลิปนะครับเพราะว่าลงไปมันก็ทำไม่ทันอยู่ดีนะครับขนาดไม่ลงคลิปก็ยังทำไม่ทันอยู่นะครับตอนนี้ เป็นฤดูกาลนะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีลมหนาวนะครับปลาเริ่มลอยนะครับแล้วก็ฤดูฤดูกาลยิงหนูด้วยนะครับช่วงนี้เกี่ยวข้าวเสร็จก็ยิงนงยิงหนูกันนะครับ งานก็เลยทำไม่ทันนะครับ ผมมีช่างอยู่กับผมประมาณ ห้าหก คนนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ยังทำไม่ทันนะครับ ตามนี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับมีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดต้องการรุ่นไหนราคาเท่าไหร่แบบไหนนะครับรูปทรงยังไงนะครับลองเข้าไปเลื่อนดูในช่องก่อนนะครับมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับค่อยโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับโทรมาบอกชื่อที่อยู่บอกรุ่นบอกราคาทางเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ